สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลิน Official นะคะ นี่ นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่หลังเวทีแล้วนะคะ โอ้โห เป็นช่างอะไรเนี่ย ช่างเชื่อม ช่างอะไร ช่าง โอ้ โอ้ เป็นอย่างนี้ซ่อมเวทีเหรอคะ ซ่อม โอ้ เอาตั้งมาวะ <laughs> เอา <laughs> โอ้โห นี่นะคะ ครัวของแม่ลำเพลินนะคะ ครัวแม่สุภาพนะคะ นี่ก็จะเป็นรถปั่นไฟนะคะ อะไรคะ 1 12จะไปไหน
แล้วไปตักน้ำกินแล้ว
นี่นะคะ บรรยากาศด้านล่างเวทีนะคะ ตอนนี้นะคะกำลังกางเต็นท์นะคะ โอ้ยเจอดารา <laughs> ตกใจ แกล้งใช่ไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้แกล้งใช่ไหม
หน่อย
โอ้โห โอ้โหสวัสดีค่ะ โอ้ได้อีหยังกินเนาะ บาด ครัวแม่นุ้ยเหรอ อันนี้ครัวแม่นุ้ย โอ้ แกงเป็ด พะโล้เป็ด
ฮัลโหล
พะโล้เป็ดหรือไก่
คอไก่นะคะ
โอ
ตำตัว
้ แซ
ต่กไหมคะ
บ <laughs>
มีน้ำตก
อร่อยมากเลยนะคะมาเลยจ้าพี่น้อง
โอ้โห อือหือ แซ่บแซ่บ
ค่ะมันก็ในมาเลยลูกค่ะมันก็เลยลงมาจากรถจากคน ค่ะเสีย
อาบน้ำแล้วไป
ค่ะ
อาบอยู่ไหนห้องน้ำแถวนี้มีไหม
นี่ค่ะข้างหลังเลยมี
เออมีห้องน้ำใกล้ๆด้วย
ใช่ค่ะถ้ามีแต่ว่ามันมืดมืดต่างๆเลย59ห้อง
โห
หลายแห้งขนาดนี้
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่
ห้องน้ำ
เอง
นี่ โอ้โห กินให้อร่อยนะคะ <laughs> กินแบบมีความสุขมาก
อ่า
เอาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยไปหากิน เดี๋ยวสิไปตักอยู่
กินแล้วมันมีเนื้อหา
<laughs>
ว่ามันมีเนื้อหา
อืม
เตรียมงานหยาบตัว
หอมนี่นี่หอม วิ่งก้าวสำเร็จ
พี่นัว
อืม จ้าเอ๋ทำอะไรเอ่ยสวัสดีค่ะโอ๊ยโป๊เหรอ
ผ่าน
<chuckles>
คืน
อืมเป็นอย่าง
เป็นคืน
โอ้แพ้อะไรคะ
ไม่รู้น่าจะอากาศมั้งเต็มโตเลยของสตายาบันิยานว่าเนี่ยซึม
อ๋อ ค่ะโอ้หายไวๆนะคะ
เล็มเลยขุนน้ำพ่อขุนเล็มเลย
อืม กินข้าวเราไป
กินแล้วเมื่อกี้ส้มตำ
อ๋อกินข้าวกินยา ได้กินยาไหมหรือว่า
หรือว่าให้ในกากินยาหรือไม่สิหลับ
<chuckles> ทาแค่ยานะ
น่าจะตอนเช้านู่นแหละเต้ยลาเสร็จอาบน้ำก็จะกินยา
ทาแค่ยานอน
เออผมนอนข้างบนเลย
อืมยาแก้แพ้กินพรุ่งนี้เช้าทีเดียว
พอกินตอนอยู่ไม่ได้หรอกพูดไปเลย
โอ้ยเอ้ยได้อิหยัง สวัสดีค่ะ
มากับบอกเอา
เป็นจั่งไส
แต่พอมาตอนกินข้าวแล้วก็ยิ่งมากินข้าวนั่งกินข้าวผู้เดียว
เอา <chuckles>
เอิญมูเบิร์ด
เป็นตาลิโตนแท้
เราไม่ได้นั่งให้
เอาสายชาร์จมา กินข้าวหรือยังอ่ะ
ยังค่ะเพิ่งมาถึงค่ะ
เพิ่งมาถึงเหรอ
ใช่เพราะว่าเมื่อคืนไปพักอยู่ที่เมือง
นางเอกตื่นสวย
ร้อยเอ็ด
นางเอกตื่นคำ
ปวดขาปวดเมื่อยก็เลยพัก <laughs>
นึกว่านางเอกตื่นคำ
เนี่ยไปแล้วนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อืม ไป คือเกือบลอยอะทีนี้ <laughs> นี่นะคะข้างหลังก็จะเป็นเต็นท์นะ เต็นท์ของศิลปินนะคะ นี่ โอ้ พระเอกของเราได้อะไรกินสวัสดีค่ะได้อะไรกินโอ้โห กับข้าวเยอะมาก แซ่บบ่
ตำหลังว่ะ
กินส้มตำลาบงัวก็ร้องเพลงลาบงัว
ไอ้กินดองต้องลาบว่ะ
ก้อย
ไอ้กินดอง
ข้าวเหนียวครับ
มือเลื่อนกูอย่าไปลองตัวก็ได้แม่งเข้าไปเอ็มมี่ กวนเป็นอีหยังมันเป็นเดียว มันเป็นเมียอะไร
อิ่มเลยอุ๊ยพี่ปันเหมือนกันเมื่อคืนร้องอยู่ดีแมงบินเข้าปาก
แม่งเข้าไปวัดหัววัดเจ้าบ่ได้
แม่งเขาค้นตากูทำเหมือนเขาตากู
โอ้
พะโล้ของวงใช่ไหมเนี่ย
แซ่บ
พะโล้อะไรที่จำเป็น
เออเนี่ย
ไปเนาะ
บอเดี๋ยวว่าสิไปตักอยู่
ฮัลโหล
หนางานก็มีอันตก
เหมือน เหมือนเป็ดเลย
งานมีแต่ลูกชิ้น
<chuckles>
น้ำจิ้มก็ยังสิ
โอ้ ซื้อแล้วเนี่ยหนูจะได้เปลี่ยนร้าน <chuckles>
เลิกหาเรื่องหาเรื่องนี้
อันนี้เทิงหนาบ่ งั้นหนูจะเดินไปอีก <chuckles>
เดินไปกับไม่
โอ้ โอเค
อะไร
กินให้อร่อยนะคะ
ครับ
สวัสดีพ่อ <chuckles> สวัสดีครับ นี่เป็นศิลปินนะคะ ป๊าด <chuckles> ได้อะไร ไปเอามาจากไหน แมววัดเหรอ โอ้โห <chuckles> นี่นะคะ เป็นศิลปินนะคะ ตรงนี้ทำไมมืดจังเลย ตรงนี้นะคะ เป็นศิลปินค่ะ ตรงนู้นก็เป็นของศิลปินนะคะ นี่ครัวแม่นุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ป๊าด นี่แกง หมดแล้ว ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาตักกินนะคะ มาถึงกี่โมงคะแม่ เช้าเลยเหรอ วันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าอ่ะ น้ำแข็ง เอา ใช้ทั้งนู่น วันนี้ข้าวเหนียวนะคะ อึ๊บ นี่ ไปหาเหรียญมาซื้อโฟมก่อน นี่นะคะ ใครอยู่วันนี้นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจพวกเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ เป็นอย่างคือเปิดส่องไฟ
แล้วซ่องไหนจะก่อนดีกว่า
<laughs> โอ้โห ดูมีออร่าขึ้นมาทันที <chuckles> ดูดีขึ้นมาทันที ขึ้นมาทันที
แอดมินเราทานข้าวหรือยังครับ
ยังค่ะ กำลังจะไปทานอยู่ค่ะ
เฉพาะ หุ่นดีลงหุ่นดีลงแบบ
ค่ะ
เฉพาะสวยขึ้นสวยขึ้นมากินเขากินน้ำ
โอ้ ย ขี้โพออกแล้วนี่ กินแต่กลางคืนนี่
ไม่แล้ว อะไรคือขี้โพตอบก่อน
พุง
นะ
บ่รู้เห็นเอื่อยแล้วเปล่า
ไม่ภาษาอีสานเขาเรียกอะไรขี้โพ
พุงน้อยเหรอ
ภาษาอีสานเรียกว่าขี้โพ
ขี้โพ อ่ะ หนูก็เว่าถูกแล้ว
ไม่ต้องสำเนียงสิไม่ใช่ขี้โพขี้โพมันไทยต้องขี้โพ
เอ้า ขี้โพ อ๋อ ขี้โพ <laughs> โอ้โห
ได้กี่คลิปแล้วครับวันนี้
สองของกิน <laughs>
แสดงว่าทุกวันทุกวันได้10แล้วนะ
โอ้
แสดงว่าวันนี้ตื่นสายใช่ไหมนี่
ย
นั่นแล้วบอกแล้ว
<laughs> ไม่ได้ตื่นสายหรอกแต่แบบอยู่ไกลไง
ไกล
มันก็คืนพักอยู่ที่ในเมือง
อ๋อแสดงว่าไปพักในเมืองก่อนค่อยออกมานี่
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เต้นพี่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
รู้สึกว่าจะวังเวงมากตอนนี้ไม่มีไฟเลย
<laughs> ใช่ เขาไม่ติดไฟเหรออยู่ตรงเนี้ย
รถจอดไหนข้างหลังนู่น
รถจอดอยู่ข้างเวทีเลยค่ะ คืนนี้จะเป็นยังไง <laughs> เพราะว่าเบสน่าจะแรงอยู่
แรงแรงแรงใครอยู่ใกล้เวทีน่าจะนอนไม่ได้นะ
<laughs> ค่ะ ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ